หลังจากอธิษฐานแล้วนะครับผม จะให้ ใครจะเป็นคนลอยคะ
พ่อสองคนเลย
จับมือกัน จับมือกันลอยนะขอขมาเจ้าแม่คงคาอธิษฐานนะโอเค
ไปเลยนะ
กระทงไม่ได้หลงทางนะคะ พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
ไปเลย
ไปแล้วลอยทุกข์ลอยโศกลอย
มันไม่ไป
สิ่งไม่ดี ไปกับสายน้ำ
ไปแล้ว
ต่อไปนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ไปแล้ว ไปแล้ว
เข้ามาในครอบครัวด้วยเถิดสาธุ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 
ให้น้ำมันไปโดน
ไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย แล้วพรุ่งนี้มาดูกัน
ไป ไปแล้วไม่มีลมสัก นิดเลย
ไม่มีลมก็ดีมันจะได้ไม่ปลิวหนี มันก็ไปแล้ว ป้าทำไมมันไม่ไปไหนเลย ตอนเช้ามันจะมีไหมอ่ะ ป้าตอนเช้าเราจะเจอมัน ป้าตอนเช้าจะเจอมันไหม เพราะว่ามันเป็นพระศักดิ์สิทธิ์
นิ่งนะ
ยิ่งไม่ไปไหน แล้วมีลมมันก็ไป
พระจันทร์นะครับผมพระจันทร์ในคืนที่ลอยกระทงนะครับผมพระจันทร์จะเต็มดวงนะครับผม พระจันทร์เต็มดวง ดูสวยงามมาก ดาวเต็มฟ้า นี่คือ15 ค่ำเดือน 12นะครับผม ครับผมหลังจากที่ลอยกระทงนะครับลอยกระทงขอขมาเจ้าแม่คงคาแล้ว รู้สึกสบายใจนะครับผมรู้สึกสบายใจ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปีทั้งปีนี่ เขาได้ใส่ น้ำใส่อะไรเกี่ยวกับน้ำนะครับผมอาจจะมีล่วงเกินไปบ้างประมาณนี้นะครับผม ครับผมหลังจากที่ ลอยกระทง ขอขมาเจ้าแม่ คงคาแล้วนะครับผมก็รู้สึกสบายใจนะครับผมปีนึงเนี่ยมีแค่นึงนะครับผมที่เขาจะได้ขอขมาเจ้าแม่คงคานะครับผมเพราะว่าทั้งปีเนี่ยเขาได้ใส่ น้ำนะครับผมได้ใส่น้ำกินน้ำอยู่น้ำกินน้ำใช้อุปโภคบริโภคนะครับผมบางทีก็อาจจะ มีล่วงเกินเพิ่นไปบ้างนะครับผม ก็ได้ขอขมาเพิ่นในวันเพ็ญเดือน 12นะครับผม ปีหนึ่งมีทีเดียวนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ไปลอยก็ ไปลอยกระทงก็ขอ ได้ไปก็ดีนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ขอขมาเจ้าแม่คงคานะครับผม แม่นบ่น้องทับทิมแม่นบ่น้องเขาพูด
นี่ค่ะ นี่ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวิถีชีวิตผู้สาวคนบ้านทุ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครั บ
ยเราไปเจอคลิปหน้าที่เราจะทำ สนุกสนุกให้พี่ๆน้องๆดูนะคะวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
อะไรคะ
ทำคลิปหน้าจะทำคลิปอะไรบอกพ่อแม่พี่น้องดู
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงอะไรคะ
ร้องเพลงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวป้าดีดกีตาร์ให้ร้องนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ